กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทพ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ เรื่องของพืชผักผลไม้ เรื่องของวัตถุดิบต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเป็นของหวานของคาวของว่างเนี่ย มันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธีกรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
ใช่
สมัยก่อนนี้อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถจะให้คำอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้เนี่ย เราก็จะนึกถึงว่าทำอย่างไรดีถึงจะตอบสนองปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านั้น อย่างเช่น อยู่ๆก็ พระอาทิตย์ก็ค่อยๆมืดลงมืดลง ในช่วงเวลาในช่วงเวลากลางวันแท้ๆ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหมืดมัวกันมา ก็มักจะคิดกันว่าเป็นลางร้ายเป็นลางไม่ดี
ใช่
มันก็ต้องคิดแบบนี้นะอาจารย์เพราะมันยังไม่มีอะไรมาพิสูจน์เป็นเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
คือยังไม่ได้มีคนไปสืบค้นไปหาข้อมูลภูมิองค์ความรู้เรื่องนี้ ก็ต้องคิดว่าไอ้ที่กำลังเกิดขึ้นกับบ้านเมืองตอนนี้มันต้องไม่ดีแน่ๆเลย มันทำให้ถึงขั้นพระอาทิตย์ดับไป
ใช่ อืม
แบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีพิธีมีวิธีการที่จะช่วยกันตามความเชื่อว่า เอ้ย พระอาทิตย์ออกออกมาจาก
ไอ้ตัวที่มาบังเนี่ยเอาไป
เออ เออ ใช่
ไล่ออกไปด้วยการใช้เสียง
ใช่ครับ เคาะนั้นเคาะนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันด้วยความ เอ่อ มองโลกในแง่ดีบางส่วน คือนอกจากจะเคาะสิ่งที่มันมีเสียงดังเพื่อไล่ให้ราหูคาย <laughs> ออกมาแล้วเนี่ย ก็ยังมีการไปเคาะต้นไม้
ค่ะ
บอกให้รู้ว่าถ้าเกิดขณะที่กำลังเกิดคราดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจันทรคราสหรือสุริยคราสก็ตาม
อืม
เคาะต้นไม้แล้วต้นไม้จะลูกดกดอกดก
ใช่
เออ อุตส่าห์จะมีเป็นคิดในแง่ดีกันเข้าไว้
มกำลังคิดว่ามันน่าที่จะเป็นเรื่องของกลวิธีในการทำให้คนหันมาระดมพลช่วยกันเคาะ
อ่า
เพราะอยู่ดีๆบอกให้ไปเคาะต้นไม้เคาะทำไมเคาะอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมคะที่จะถ้าจะสมมุติว่าจะทำไล่เสียงเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ทำเสียงให้มันดังก็เลยบอกว่าว่าถ้าไปเคาะเสียงอย่างอื่นมันไม่เกิดประโยชน์มันแค่ไล่อย่างเดียวถ้าเคาะต้นไม้เนี่ยมันจะทำให้ลูกดกด้วยนะ
อืม เออก็เลยคนก็เลยไปเคาะกันใหญ่เลย
เออ
ปรากฏว่าเคาะแรงไปหน่อยต้นไม้ตาย
<chuckles> <chuckles>
<laughs> ลืมไปคว้าอะไรได้ก็มาเคาะคว้าจอบคว้าเสียม <laughs> คว้ามีด อ่ะ แต่ว่านอกเหนือไปจากเรื่องของตัวกิจกรรมที่ทำแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของพิธีกรรม คือมีเส้นไหว้
อืม
ต่างๆนะครับ เส้นไหว้พูดผีบ้างนะครับ หรือว่าการทำบุญเลี้ยงพระ
อืม
เพื่อขอความเป็นสิริมงคล แต่ถ้าเป็นยุคสมัยที่ยัง
ค่ะ
ไม่ได้ไปอะไรกับพระเนี่ย ก็เขาก็จะสามารถทำบุญกลางแจ้งก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีการบวงสรวงมีการไหว้
อืม
เชื่อว่าให้เทพยดาฟ้าดินมารับเอาไป
ครับซึ่งตอนนี้แหละที่มันจะมาเกี่ยวข้องกับในส่วนของอาหารการกินของเรา
อ่า ค่ะ
ซึ่งอาหารในพิธีกรรมในการบวงสรวงเซ่นสรวงต่างๆนี่ก็มีหมดเลยนะอาจารย์ทั้งของคาวของหวานของว่าง
ผลไม้ด้วย
อ่าผลไม้ด้วยนะครับซึ่งพวกนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าเขาจะเน้นเอาชื่อที่สื่อถึงสิ่งที่ต้องการจะบอก
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเป็น ชื่อดีเพื่อให้เกิดคุณงามความดี
กล้วย
ก็คือทำอะไรก็ให้มันง่ายๆแบบนี้
ใช่ <chuckles> กล้วยๆ
อ่าทำนองนี้นะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกนะอย่างเช่น
อืม
ทับทิมเนี่ยก็คือ
อืม
โดยโดยสีของมันโดยลักษณะเม็ดของมันแล้วก็ชื่อไปพ้องกับอัญมณีด้วย
ใช
ก็คือ่ถ้าเอาทับทิมมาเซ่นไหว้บวงสรวงต่างๆเนี่ยก็จะร่ำรวย
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
แบบนี้นะครับถ้าไปถึงเรื่องของของว่างหรือของหวานเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งถนัดเข้าไปใหญ่เลยกับเรื่องของการพิถีพิถันประดิษฐ์ประดอยแล้วก็ชื่อนะฮะนั่นจึงเป็นที่มาของพวกขนมทองทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ อืม
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยเพราะว่าพอมีคำว่าทองปุ๊บมันให้ความรู้สึกรุ่มรวยอุดมสมบูรณ์
อืม ใช่
ขึ้นมาทันทีแล้วก็โดยรูปลักษณ์หน้าตามันนะมันคือเป็นของเชื่อม หวานหวานมันก็จะ
อืม
รู้สึกดีอุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำอร่อยอร่อย
ค่ะอืม
แบบนี้นะครับมีอีกหนึ่งชื่อของตระกูลขนมประมาณนี้นะฮะซึ่งเป็นของโบราณนะฮะแต่ปัจจุบันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังมีใครทำอยู่ไหมอาจารย์
เอ่อ ยังมีอยู่บ้าง แต่กลายเป็นแบบเลียนแบบของฝรั่งไป
ฮะ ประยุกต์ไปซะแล้วนะครับก็วันนี้อาจารย์ตั้งใจนำเมนูอะไรมาฝากกันครับเป็นตระกูลทองป่ะฮะ
ค่ะ ทองค่ะ
ทองด้วยนะครับคือ
ทองพลุค่ะ
ซึ่งผมไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้จักเลยอาจารย์ทองพลุ
<chuckles> ทองพลุก็เป็นขนมที่ใช้ในงานมงคล
ครับ
ที่เหมือนอย่างที่คุณโกมุทพูดเมื่อสักครู่ ที่ชื่อทองพลุคือคำว่าทองกับพลุ
ครับ
ทองก็คือทำให้มีความร่ำรวย
ครับ
มีเงินมีทองพลุก็คือทำให้โด่งดังเจริญรุ่งเรืองค่ะ
อ่า อ่า เห็นไหมโดยชื่อเองเนี่ยก็เป็นมงคลซะแล้ว
ค่ะ
นะครับตัวทองพลุที่ว่านี้นี่เป็นขนมโบราณใช่ไหมอาจารย์
เป็นขนมที่สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยพระนารายณ์มหาราชท้าวทองกีบม้าเป็นคนที่คิดขนมชนิดนี้ขึ้นมา
ครับ โอ้ก็นานมากแล้ว
ค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ย เราจะไม่เจอขนมทองพลุแบบดั้งเดิม
ครับ
แต่เรากลายเป็นเจอขนมทองพลุที่มีการปรับประยุกต์
ครับ
ไปแล้วเพราะว่าตัวทองพลุของเราเองเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นขนมที่น่าจะรับวิวัฒนาการมาจากขนมของฝรั่งเศสตัวหนึ่ง
อืม
ในปัจจุบันนี้เรารู้จักในชื่อของ เอแคลร์
ก็คือชิ้นเล็กๆแล้วก็มี
เป็นลูกกลมๆมีแป้งข้างนอกนุ่มๆกรอบๆแล้วก็มีไส้ข้างในหวานๆนิ่มๆ
อา ครับ
อ่านะคะ
แบบนี้
ค่ะแต่ว่าเอแคลร์นั่นก็คือเป็นเป็นขนมแป้งอะแหละ ไส้นี่มาใส่ทีหลัง
ครับ
นะคะทองพลุก็เช่นเดียวกันก็เป็นขนมจากแป้งเนี่ยแหละ
ครับ
แต่เราไม่ได้ใส่ไส้เราเอามาจิ้มของหวานๆแทน
อา อ๋อครับอันนี้คือตัวโบราณ
ใช่ค่ะตัวโบราณ
คำว่าจิ้มของหวานอันนี้เป็นของหวานประเภท
น้ำเชื่อมน้ำผึ้ง
อ๋อแบบนี้
นม
มันเหมือนวัฒนธรรมการกินของฝรั่งอะนะครับ
ใช่ค่ะคล้าย
ที่ ดื่มชาดื่มกาแฟแล้วก็จะมีเป็นบิสกิตมีเป็นไอ้ขนมชิ้นเล็กๆมากินคู่ด้วยแบบนี้แล้วแล้วตัวขนมเองเนี่ยมันมีรสมีชาติอะไรไหมอาจารย์
ๆชิ้นเล็กๆอ่า ค่ะ มันก็เป็นแป้งเป็นแป้งทอด
ครับ
ที่มีรสเค็มกร่อยๆนิดเดียวไม่ได้เป็นเค็มเลยนะคะ
มัน ฮะ
อ่าเป็น
มันก็เหมือนกันว่าเอามากินกับชากาแฟได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเราไปลองทำกันเลยดีกว่าครับอาจารย์ครับ
เอ่อตัวขนมทองพลุเนี่ยนะคะ เป็นขนมที่เหมือนกับเอแคลร์แต่เปลี่ยนกระบวนการจากการอบมาเป็นการทอด
น่าจะเป็นด้วยวัสดุอุปกรณ์สมัยก่อนนู้นบ้านเรายังไม่มีหม้ออบ
ใช่
ฮะ
เตาอบยังไม่มียังไม่ได้มีการนำเข้ามานะคะก็เลยปรับมาเป็นเอามาทอดแทนนะคะส่วนประกอบของตัว
ครับ ครับ ทองพลุ
ทองพลุนี้นะคะมันจะมีของอยู่ไม่กี่อย่างเอง
ครับ
คือ แป้งสาลี
ครับ
ไข่ไก่
ครับ
เกลือ เนยแล้วก็น้ำเปล่า
เท่านี้เลย
เท่านี้เลย
ใช้แป้งสาลีกับไข่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงครับอาจารย์
อ่า เราเริ่มต้นด้วยการที่ตั้งน้ำ
ครับ
เขาบอกว่า เอาน้ำน้ำเปล่าอันนี้เอาน้ำเปล่าเนี่ยนะคะประมาณสองร้อยมิลลิลิตร มาตั้งน้ำให้อุ่นพอเริ่มร้อนก็เอาเนยประมาณ
ฮะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมเนี่ย เนยจืดนะคะเอาลงไปละลายในน้ำ
ครับ ครับแล้วมันละลายนะอาจารย์
ด้วยความที่น้ำมันอุ่นแล้วมันก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆเพราะเราตั้งไฟอ่อนอยู่นะคะ
อ๋อ
น้ำมันอุ่นขึ้นเนยแล้วเราก็ต้องค่อยๆคนพยายามคนให้เนยเนี่ยมันละลาย
ครับ
พอเนยละลายหมดเรียบร้อยก็เติมเกลือลงไป
ครับ
ประมาณครึ่งช้อนชา
ครับ
ความเค็มรสชาติมีอยู่แค่นี้ค่ะ
ครับ
จากนั้น ก็พอมันเดือดดีมันมันละลายออกมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยก็ยกลง
ครับ
ขณะที่ยกลงนั้นด้วยความที่มันเป็นน้ำเดือดมีน้ำมันจากเนยมันก็ยังคงความร้อนอยู่
ครับ ครับ
ให้เราเอาแป้งสาลีหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้เนี่ยนะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมร่อน
ครับ
ร่อนร่อนไว้ซะก่อนนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าร่อนไประหว่างที่ร่อนลงไปในหม้อน้ำร้อนเลยเนี่ยแป้งเราจะไม่มีเวลาที่มานั่ง กวนเร็วๆเพื่อให้แป้งเนี่ยมันละลายไปกับน้ำอ่าในระหว่างที่ร่อนแป้งใส่ลงไปเนี่ยนะคะเราก็
ครับ
กวนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้แป้งจับตัวเป็นก้อน
อืม คือให้มัน ให้มันผสม แต่ไม่ให้มันเป็นก้อนๆ
ให้ ใช่ค่ะให้มันผสมไปกับตัวน้ำเลย
ครับ เป็นเนื้อเนียนเดียวกัน
ค่ะคนไปเรื่อยๆพอแป้งหมดปั๊บก็เอาไข่ตีไข่สองฟอง
ครับ
ตีก่อนคือทำไข่ให้เข้ากันก่อน
ครับ
แล้วก็มาเทลงไปในแป้งที่เราเอ่อกวนเมื่อสักครู่นี้
ครับ
กวนที่พื้นนะคะไม่ต้องตั้งไฟ
ครับ
ให้ให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ตามอุณหภูมิของน้ำร้อนนั่นเองก็กวน
แต่ถึงจะ ถึงจะไม่ตั้งไฟก็ตามมันก็ยังร้อนระอุอยู่ดี เพราะว่าแป้งอะ
ใช่ค่ะ
แป้งแป้งมันเดือดมานี่ โอ้โฮ มันร้อนอยู่นานเลยนะครับ กว่ามันจะ จะหายร้อนเนี่ย
ตอนที่ใส่แป้งก็ไม่ได้ตั้งเตานะคะ
ครับ
อ่ะเอานะเอาแค่อุณหภูมิของน้ำที่มีน้ำมันเนยอยู่อะนะคะเอาแป้งลงไปกวนไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
มันก็คงยังร้อนอยู่นั่นแหละ
ร้อนครับร้อน
ร้อนจนกระทั่งแป้งเนี่ยสุกใสเลย
ครับ
เราต้องกวนทั้งแป้งทั้งไข่ทั้งน้ำเนี่ยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วมันจะออกมาเป็นเนื้อแบบหนืด ๆ หรือว่าเหลวครับ
เนื้อเหลวแต่ไม่เหลวมาก
อืม
เนื้อเหลวเหมือนกับจะปั้นเหมือนกับจะปั้นก้อนไม่ได้แต่ต้องปั้นก้อนได้
<laughs> ต้องทดลองทำครับ ต้องทดลองทำแล้วถึงจะ
อืม
รู้ว่าทำยังไงมันถึงจะออกมาเป็นเนื้อประมาณนี้ คือด้วยคุณสมบัติของแป้งอะ พอแป้งบางชนิดมันก็จะเอามาเพื่อใช้ในการทำให้มันเป็นแป้งเหลว แต่บางอย่างเนี่ยทำให้มันเป็นแป้งปั้น
อืม
แต่อันเนี้ยน่าจะอยู่ตรงกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างการปั้นกับการเหลว
ค่ะ
นะครับ
นึกถึงว่าสมมุติว่านวดไปเรื่อยๆแป้งมันก็จะเริ่มสุกใสขึ้นนะคะเราต้องพยายามเทคนิคคือต้องพยายามคนเร็วๆ
ครับ ครับ
คนเร็วๆให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
และต้องให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้พอวิธีการคือสมมุติว่าเราเอาช้อนตัก
ครับ ครับ
นะคะพอตะแคงไม่ใช่ว่าไหลโจ๊กเป็นเส้นอันนี้คือเหลว
ครับ ครับ
ถ้าช้อนตักขึ้นไปไม่ยอมออกอันนี้คือแข็ง
อ๋อ ครับ
อ่าพอเราช้อนตักหมายความว่าพอช้อนตักปั๊บเนี่ยเราสามารถจะหยอดให้มันเป็นก้อนเหมือนทองหยอดน่ะเหมือนแป้งทองหยอด
ครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะหยอดเป็น เป็น เป็นก้อนใหญ่ เพราะว่าใช้ช้อนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ช้อนแบบช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับช้อนกินข้าวนี่แหละ
อืม ใช่ค่ะ
คือตักแล้วเอาไปหยดมันก็
หยอด
เอ่อ หยดเป็น เป็นก้อนที่
กลม
กลม แต่ว่าใหญ่กว่าตัวทองหยอดแน่นอน
ๆใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ความข้นหนืดของแป้งอ่ะใกล้กับทองหยอด
ครับ
นะ
เอาล่ะ ทีนี้ก็นั่งหยอดเรื่อยไป
นั่งหยอดอ่ะหยอดหยอดใส่อะไรเดี๋ยวก่อน
ครับ
พอทำไอ้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่ง
ครับ
ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
ครับ ครับ
ให้น้ำมันเนี่ยร้อนเปิดไฟกลางก่อนให้น้ำมันร้อน
ครับ ครับ
ร้อนเสร็จร้อนเสร็จแล้วก็หรี่ไฟลงนิดนึงให้เป็น
ไฟกลางนะอาจารย์
กลางค่อนอ่อน
กลางค่อนอ่อนเลยครับ
นะคะแล้วเราก็เอาช้อนเนี่ยตักแป้งเนี่ยขึ้นมา
ครับ
แล้ว ใส่ลงไปในน้ำมันที่ร้อน
หยอดในกระทะครับ
ทีนี้ถ้าสมมติมันไม่ยอมหยดก็อีกใช้อีกช้อนหนึ่งเขี่ยมันลงไป
ปาดมันลงไปอะฮะ
ให้มันลงไปเป็นก้อนๆไม่ต้องไปจัดรูปทรงมัน
ครับ
ให้รูปทรงมันออกมาตามธรรมชาติพยายามทอดให้ก้อนเท่าๆกัน
ครับ ครับ
ไม่พอสุกเหลืองสวยก็ใช้ตะแกรงช้อนขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน
ก็คือดูแต่ข้างนอกไม่จำเป็นต้องไปกังวลข้างใน เพราะข้างในมันสุก
เพราะข้างในมันก็เกือบสุกไปแล้วจากการที่เราคนกับน้ำร้อน
ใช่ อันนี้คือเสร็จแล้วเลยเหรออาจารย์
เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือขนมทองพลุ
เวลา เวลาเอาไปจัดวางอะไรต่างๆนี่ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวมันติดกันแล้ว เพราะมันเป็นแป้งทอด
ใช่ค่ะ
ครับ แล้ววิธีกินก็คืออย่างที่บอกว่า
อ่าเรียงไปจัดวางแล้วก็เสิร์ฟกับของหวานทั้งหลาย
ครับ
น้ำเชื่อมน้ำแดงนม น้ำผึ้ง
ก็คุณ คุณต้องไปคำนวณต้นทุนว่า หนึ่ง จานที่จะเสิร์ฟลูกค้านั้นจะใส่ไปให้กี่ชิ้น
ค่ะ
แล้วก็ในกรณีการขายให้มันคล่องๆอย่างนี้อาจารย์บอกไว้ตั้งหลายอย่างนะ ก็ให้เป็นทางเลือกลูกค้าว่าอยากจิ้มกับอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อาจารย์มีอะไรไหม
บางคนอาจจะมีน้ำผึ้งกับนมสดเอ้ยน้ำผึ้งกับน้ำนมข้นนมข้นหวาน
อ่า ครับ ครับ
นะคะหรือเป็นน้ำผึ้งกับน้ำเชื่อมธรรมดาน้ำผึ้งกับเฮลบูบอย
อ่า อ่า ครับ
อืม
แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นว่าปัจจุบันนี้เขาเอาไปทำเทียบเคียงกันกับเอแคลร์ นั่นแปลว่าน่าจะต้องมีไส้ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับ
คือวิธีการใส่ไส้ของทองพลูเนี่ยด้วยความที่เราเป็นแป้งทอด
ครับ
ถ้าเจาะรูเข้าไปแล้วก็เอาไส้ยัดเข้าไปเนี่ยแล้วเนื้อข้างในมันไม่ได้เป็นโพรงเท่ากับเอแคลร์
ครับ
มันเป็นลักษณะเหมือนขนม ถ้าเรานึกภาพมันคล้ายคล้ายกับขนมปังทอด
อ่า
เป็นลูกกลมๆแต่เป็นลูกเล็กๆนั้นวิธีการก็คือ
ครับ ครับ
ผ่ากรีดหน่อยนึงเพื่อที่จะบรรจุไส้ลงไป
ฮะ แล้วไส้ที่ใช้บรรจุลงไปนี่เป็นไส้อะไรอาจารย์
มีหลากหลายไส้นะคะ
ครับ
มีทั้งการทำเป็นไส้ไส้หวาน
อืม
นะคะบรรจุพวกครีมลงไปก็ได้
ครับ
หรือทำเป็นไส้ผลไม้ จะเป็น
อืม
อ่าทำเหมือนเราจินตนาการเหมือนเป็นขนมปังก็ได้นะคะ
ครับ
อ่า ไส้แยมก็ได้
อืม
เอาแยมใส่เข้าไปตรงกลางหรือจะเป็นไส้ผลไม้สด
ครับ ฮะ
ที่มีอ่ารสหวานหรือรสเปรี้ยวก็ได้
ครับ ก็ต้องหั่นมันเล็กๆหน่อยนึง
นะคะ ใช่ค่ะก็ใส่ไปแต่เป็นที่นิยมมากที่สุดคือไส้ไก่
ครับ ไส้ไก่นี่คือ
ไส้เค็มเลยค่ะเอาเอาไก่มามาผัด
ผัดกับ
อ่าในส่วนของไส้ไก่เนี่ยนะคะคือเอาเนื้อไก่สับเนี่ยเอามาผัด
ครับ
ให้ให้มี บางคนใส่สามเกลอบางคนไม่ใส่เพราะว่ามันมันจะมีกลิ่นมากเกินไป
อ๋อ ครับ
นะคะบางคนก็แค่เอากระเทียมเจียวบางคนไม่ใส่กระเทียมด้วยซ้ำไป เอาไปผัดแค่น้ำมันเฉยๆนะคะแล้วก็ใช้วิธีการ
อ๋อ ฮะ
ใส่หอมใหญ่ใส่แครอทแต่งให้มันมีสีหอมใหญ่หั่นเล็กๆแครอทหั่นเล็กๆนะคะเอาลงไปผัดร่วมด้วยแล้วก็ปรุงรสด้วย
ครับ ฮะ ครับ
ซีอิ๊วขาวน้ำตาล
อืม
แล้วก็พริกไทย
ครับ
พอผัดให้ได้รสชาติที่ต้องการรสชาติจะเป็นรสชาติเค็มหวาน
ครับ
แล้วก็เอามา ตักใส่เข้าไปไส้ตรงกลางนะคะแล้วก็แต่งด้วยผักชีพริกชี้ฟ้า
ฮะ ครับ
เสียบ
ครับอันนี้คือเสร็จแล้วสำหรับ
เสร็จแล้ว
สำหรับเป็นไส้
ทองพลุไส้ไก่
ทองพลุไส้ไก่ครับซึ่งในกรณีการทำขายเนี่ยอันดับแรกสุดเลยเนี่ยก็อยากจะให้ทำเป็นเอ่อเอาไปจิ้ม
ค่ะ
เพราะว่ามันง่ายสำหรับตัวคนขายนะครับแต่ส่วนที่จะทำเป็นไส้เนี่ยก็คือถ้ามือรสมือคงที่แล้วนะฮะแล้วก็อยากจะเพิ่มเติมให้ลูกค้าก็เชิญได้ตามสบายแต่ว่าพอเป็นไส้แล้วเราก็รับรู้ว่าวิธีการกินเนี่ยมันเหมือนกับการกินดื่มชากาแฟอะไรของฝรั่งเขาเงี้ยเราเพิ่มเติมตัวไส้ให้มันมีความหลากหลายจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
afternoon tea ไปเลยได้ไหมอาจารย์มีหวานมีข้าวมีครีมอะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ได้ได้เลย
อ่า ครับ
นะคะ เป็นไส้แยม ไส้ครีม
อืม
ได้แม้กระทั่งเป็นไส้ที่เป็นไส้กรอก
ครับ
ไส้กรอกเบคอนแฮมเบอร์
อืม
เหมือนกับกึ่งกึ่งแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
เป็นเป็นแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วอะ
<laughs>
อ่าที่อาจจะมีใส่ผักไปชิ้นหนึ่งเล็กๆมะเขือเทศ
อ่า ครับ
แล้วก็อ่ามีไส้กรอกสักชิ้นหนึ่ง หรือแฮมสักชิ้นหนึ่งก็ได้
ครับ ครับแต่แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยก็ใช้วิธีเดิมหมดเลย
ใช่ค่ะ ตัวแป้งนี่ใช้วิธีเดิม ซึ่งเป็นการคงเอกลักษณ์ของคำว่าทองพลุอ่า
ทองพลุนะครับแหมต้องไปทดลองทำกันอยากจะให้คุณคุณได้ลองทำขายนะฮะเพราะว่าตัวทองพลุเองอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าเดี๋ยวนี้ถึงแม้จะยังมีมันก็จะมีไม่มากไม่แพร่หลายเท่าไหร่แต่ว่าที่มีอยู่ตอนนี้เป็นการที่ปรับแล้วประยุกต์แล้วถ้าหากว่าคุณจะลองทำย้อนกลับไปในฉบับตั้งต้นก็คือเป็นแป้งทอดเฉยๆเลยไม่ต้องมีไส้เนี่ยแล้วกินกับพวกชากาแฟถ้าหากว่าอันนี้เราพูดเสมอๆเลยว่าคุณมีกิจกรรมโฮมสเตย์คุณมีกิจกรรมให้เช่าสถานที่พักแบบเนี้ยแล้วพวกนี้มักจะพ่วงกับอาหารเช้า
ค่ะ ค่ะ
หรือคุณจะทำเอาไว้ยาวนานเลยแล้วเอามาวางให้เขากินตอนบ่ายอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็น่าจะประทับใจ
ใช
โดย่เฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีปูมประวัติเรื่องเล่าต่างๆอ่ะผมพูดถึงว่าเก็บเอาไว้นานๆมันเก็บได้นานจริงไหมฮะ
ค่ะ มันก็เก็บได้นะคะเพราะมันเป็นของทอด
ครับ
อ่า
ก็คือใส่ขวดโหลเอาไว้
ค่ะ
พอถึงเวลาก็หนีบออกมาวางให้ลูกค้าจะเป็นตอนเช้าก็ได้หรือว่าตอนบ่ายก็ได้นะครับน่าจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าโดยเฉพาะยิ่งลูกค้าต่างประเทศเพราะว่าถ้าเป็นคนต่างประเทศอยู่แล้วรู้ว่าเนี่ยตำรับนี้สูตรนี้มันมาจากคนต่างประเทศที่เขาเดินทางมาอยู่ในเมืองไทยผมว่าเขาน่าจะว้าวน่าจะ Amazing กัน
อืม
มากๆเลยเอาท้ายที่สุดนี้ครับอาจารย์มีเวลาเล็กๆน้อยๆอาจารย์มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการทอดบ้างไหมครับ
อันที่หนึ่งเลยคือน้ำมันที่ใช้น้ำมันที่ใช้ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ
ครับ
ทอดให้คือพอหยดไปเนี่ยให้มันจมอยู่ในในในน้ำมันเลย
อืม
ถ้าน้ำมันน้อยเนี่ยเอ่ อมันจะทำให้เหลืองไม่ทั่ว
ครับ
แล้วก็มันจะด้านข้างหนึ่งแข็งคือแข็งดะแข็งอันหนึ่งกรอบอันหนึ่ง
อืม
มันไม่มันไม่กรอบทั่วเพราะนั้นน้ำมันต้องให้เยอะพอสมควรแล้วก็เวลาใส่เนี่ยต้องใส่ตั้งแต่น้ำมันร้อน
ครับ ครับ
แต่ว่าให้แค่น้ำมันร้อนแล้วลดไฟลง
ครับ
นิดนึงแต่อย่าให้ไฟอ่อนเกินไปถ้าทอดไฟอ่อนเกินไปมันจะอมน้ำมัน
ครับ อืม ก็ยากเหมือนกันนะนี่ <laughs> มี มีเทคนิคอยู่พอสมควรทีเดียว อันนี้แก้ไขไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าอมน้ำมันไปแล้ว
อมน้ำมันไปแล้วแก้ไขไม่ได้
อ๋อ
นะคะเพราะนั้นจำไว้ว่าต้องให้น้ำมันร้อน
ครับ
น้ำมันร้อนนะคะแต่อย่าให้ร้อนจัดเกินไปเพราะว่าถ้าร้อนจัดเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวข้างนอกอ่ะเหลืองเร็วเกินต้องการแล้วมันจะไหม้และจะขม
อืม อืม ครับ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าข้างในมันสุกอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าเราก็ต้องการให้เวลาของตัวข้างนอกมันกำลังพอเหมาะพอสมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอข้างในมันสุกอยู่แล้วไม่เป็นไรก็เอาไปจุ่มเหมือนลวกอะขึ้นมา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับเนื้อสัมผัสข้างนอกต้องเป็นแป้งทอดเลย
ไม่ได้ แล้วก็ พอ พอใส่ลงไปปั๊บเนี่ยห้ามคนทันที
ครับ
ต้องปล่อยให้มันจมลงไปก่อน
ครับ
นะคะพอมันเริ่มจะเหลืองเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาพอลอยเสร็จแล้วก็กวนให้มันเข้ากวนให้มันแบบเหมือนกับมันพลิกมันอะ
มันจะลอยขึ้นมาเอง ครับ
นะคะแล้วก็ช้อนขึ้นได้เลย
อ่า ตัวนี้เป็นขนมเบาๆ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ทดลองดูนะครับ ไม่ว่าจะลองทำกินก่อน หรือว่าจะขายเลยก็ขายให้ ขอให้ขายคล่องๆ ขายดีๆกันทุกๆท่านนะครับ วันนี้พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูทองพลุ หมดเวลาเท่านี้แล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาคุณผู้ฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ